ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันที่ 6 มิถุนายน 2566 นะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ วันนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางการงานค่อนข้างดีนะคะ การงานการเงินค่อนข้างดีนะคะ โชคลาภค่อนข้างเด่นนะคะ ยิ่งขยันยิ่งได้เงินเยอะนะคะ ในช่วงนี้นะคะ การงานราบรื่นนะคะ งานเยอะเงินดีนะคะ มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ ช่วงนี้นะคะ หลายๆคนอยากจะเดินทางไปไหว้นะคะ รัชกาลที่ 5 หรือท้าวเวสสุวรรณ หลายๆคนอาจจะไปไหว้ไอ้ไข่หรือกุมารนะคะ ในช่วงนี้ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คืออายุพ่อของคุณนะคะ อายุพ่อของคุณนะคะ ทะเบียนรถ แล้วก็ไอ้ไข่หรือกุมารเด็กให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดงนะคะ สีแดงสีเขียวนะคะ สีแดงสีเขียวแล้วก็สีเหลืองนะคะ ให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 714 นะคะ 714 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ